สวัสดีครับ ในปีคศ สองพันยี่สิบ นี้ Apple ได้ทำให้การเช็คประกัน iPhone iPad iPad Pro Apple Watch และอุปกรณ์อื่นๆ ทำได้ง่ายมากๆเลยครับ เรียกว่าแตะหน้าจอแค่ สอง ที ได้ข้อมูลการรับประกันเครื่องทันที ดีต่อใจ ไม่ต้องป้อนข้อมูลอะไรทั้งนั้นครับ ให้เราเช็คประกันเครื่องได้ง่ายๆ ว่าเครื่องหมดประกันเมื่อไหร่ เหลือประกันอีกนานแค่ไหน ที่สำคัญเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อเครื่องมือสอง ก็สามารถใช้วิธีนี้เช็คได้ง่ายๆ เช็คได้อย่างแม่นยำ เราไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอป Apple Support กันก่อนครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ในหัวข้อรายการอุปกรณ์ของฉัน จะแสดงรายการอุปกรณ์ทั้งหมดของเราที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันกับเครื่องที่เราใช้งานตอนนี้โดยอัตโนมัติเลยครับ โดยรายการแรกด้านบนสุด จะเป็นเครื่องที่เรากำลังใช้งานตอนนี้ ต้องการเช็คประกันของเครื่องไหน ให้แตะเลือกเลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก iPhone สิบเอ็ด Pro Max เครื่องนี้นะครับ หน้าจอแสดงรายละเอียดจะแสดงขึ้นมา จะเห็นว่า iPhone เครื่องนี้มีการรับประกันแบบจำกัด เมื่อเราแตะคำสั่งรายละเอียดอุปกรณ์ ข้อมูลการรับประกันจะแสดงขึ้นมา จะเห็นว่าเครื่องนี้มีการรับประกันแบบจำกัด พร้อมข้อมูลการคุ้มครอง โดยด้านล่างจะบอกให้ทราบด้วยครับ ว่าเครื่องนี้การประกันหมดเมื่อไหร่ ในตัวอย่างนี้คือ สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับ เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด เรายังสามารถตรวจดูได้ว่าใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมา มีกิจกรรมบริการช่วยเหลือใดๆ เกี่ยวกับเครื่องนี้หรือไม่ครับ ทำให้เราเช็คได้ว่าเครื่องนี้มีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เมื่อดูข้อมูลต่างๆเสร็จแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้นเพื่อปิดครับ ด้วยการแตะเลือกเครื่องและแตะดูรายละเอียด เราก็ดูการรับประกันของเครื่องต่างๆได้ทันทีเลยครับ ถ้าต้องการเช็คเครื่องอื่นๆที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกัน ก็ทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกันครับ เช่น ถ้าต้องการเช็คข้อมูลของ iPhone หก เอส Plus ให้ย้อนกลับไปยังหน้าแรกของแอป แล้วแตะเลือก iPhone หก เอส Plus แล้วแตะรายละเอียดอุปกรณ์ จะเห็นว่าเครื่องนี้หมดประกันไปแล้วครับ ด้วยแอป Apple Support การเช็คประกันของเครื่องต่างๆ ทำได้ง่ายสุดๆครับ จากนี้ไปอยากรู้ข้อมูลการรับประกันของเครื่องเรา หรือเครื่องอื่นๆที่ต้องการซื้อมือสอง ก็สามารถใช้แอปนี้ตรวจสอบได้ง่ายๆ ตรวจสอบได้อย่างแม่นยำ ไม่ต้องป้อนข้อมูลอะไรให้เสียเวลา ทำได้ง่ายๆเลยครับ แอปนี้เป็นอีกหนึ่งแอปดีที่ต้องมีคู่เครื่อง เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ